ครับวิธีปรับความยาวเชือกนะครับ เราก็ ทำโดยใช้วิธีแบบนี้นะครับ เราดันลูกปัดนะครับ ให้มันล่นไปด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะเหลือพื้นที่ของเชือก กับลูกปัดนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ยาวมากนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ดันเชือกนะครับ ให้ตัวล็อกโผล่มาทางด้านท้ายด้ามนะครับ แล้วเราก็ปลดล็อกตัวสีดำออกปุ๊บอย่างนี้นะครับอ่า เลื่อนสีขาวมานะครับ แล้วเราก็แกะปม โอเคแบบนี้ครับ แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนตัวล็อกสีขาวนะครับ เลื่อนหลุดออกมาได้เลยครับ เดี๋ยวเราใส่ใหม่ได้ครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ทำการ นี่ครับ ถอดออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลื่อนปรับ ตัวลูกปัดออกมาได้นะครับ ตามความยาวที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนเสร็จแล้วเราก็ ร้อยเชือกนะครับ กลับเข้าไป ใส่ตัวรองนะครับ ใส่ตัวล็อกก่อน ตัวล็อกสีดำนะครับ ใส่ตัวล็อกสีขาวครับผม ตรงนี้อาจจะต้องดันดันนิดนึง อ่า ถ้าเกิดใครดันแล้วรู้สึกว่ามันเข้ายากนะครับ ก็เอาไฟแช็กนะครับ ลน ลนให้มันแข็งขึ้น มันก็จะทิ่มกลับเข้าไปง่ายขึ้นครับ เชือกอันนี้ไม่ไม่ติดไฟนะครับ มันจะละลายแล้วก็จะกลับมาแข็งเหมือนเดิม แล้วเราก็ผูกปมครับ ดันตัวล็อกสีขาวมาให้สุดปมนะครับ แล้วก็เลื่อนตัวล็อกสีดำมาล็อกที่เดิม แล้วก็ กลับเข้าไปในด้ามแบบนี้ครับผม ก็เป็นเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาลูกปัดออกนะครับ ตามระยะที่เราต้องการนะครับ โอเคครับผม